ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก <laughs> What are you doing? ทำอะไรอยู่คะ บอกบ้างบอกบ้าง เดี๋ยวร้องเพลงให้ฟังเลย <laughs> ไม่ใช่ เงียบจัดนะคะ อย่าหายไปอย่างนี้ เพราะฉันรู้สึกไม่ดี เพลงอะไรเนี่ย <laughs> Hello แปลว่าอะไรประโยคนี้ You should concentrate on the one thing and learn to do it well. อันนี้เป็นคำแนะนำที่ดีเลยนะคะ นั่นก็คือคุณควรที่จะ <laughs> จรันนะคะ คุณควรที่จะทำไมคะ จดจ่ออยู่กับสิ่งใดสิ่งหนึ่งใช่ไหม You should concentrate on one thing. คุณควรที่จะจดจ่ออยู่กับสิ่งใดสิ่งหนึ่ง and learn to do it well. And learn to do it well ก็คือแล้วก็พยายามที่จะเรียนรู้เพื่อที่จะทำมันให้ดีที่สุด ใช่ไหมคะควรที่จะจดจ่ออยู่กับสิ่งใดสิ่งหนึ่งและเรียนรู้เพื่อที่จะทำมันให้ออกมาดีที่สุดนะคะ อย่างเช่น นี่เลยเข้ากับธีมของเรานะคะ ในเทอมนี้นักเรียนจะต้องทำโครงการวิชาชีพใช่ไหมในส่วนของรูปเล่มนะคะ เพราะฉะนั้นนักเรียนต้องเข้มข้นหรือว่าต้องจดจ่ออยู่กับการทำรูปเล่มอันนี้นะคะ and learn to do it well แล้วก็พยายามเรียนรู้หาข้อมูลนะคะว่าจะทำอย่างไรให้รูปเล่มนี้ออกมาสมบูรณ์แบบเสร็จสรรพถูกต้องนั่นเองนะคะ สิ่งที่เราจะทำให้ออกมาดีได้นั้นขึ้นอยู่กับความตั้งใจของเรา ความจดจ่อของเรา แล้วก็การที่เราเรียนรู้อยู่ตลอดเวลานั่นเองเนาะโอเคไหม ผ่านเนาะ <laughs> So anybody would like to write the sentence with concentrate? มีใครที่อยากจะเขียนประโยคหรือว่าแต่งประโยคที่มีคำว่า concentrate บ้างไหมเอ่ย ไม่มีใช่ไหมนึกไม่ออกใช่ไหม เพราะว่าตอนนี้แบบว่า มันทุกสิ่งทุกอย่างเริ่มเบลอแล้วค่ะอาจารย์ รู้สึกเหมือนจะกำลังไปเข้าเฝ้าพระอินทร์ใช่ไหมเอออย่าเพิ่งอย่าเพิ่งนะคะอย่าเพิ่งเนาะต่อเลยนะคะ ผ่านสไลด์นี้เนาะตัวอย่างนะคะ ตัวอย่างประโยคที่เราใช้ concentrate เนาะโอเคเนาะแนะนำนะคะ นี่เป็นข้อแนะนำว่า Study without concentration is like trying to fill a bucket with water when the bucket has a hole in its bottom. It doesn't work.
เออ เนาะประโยคนี้นะคะ เดี๋ยวให้ระยะเวลากับประโยคนี้ดีกว่า เพราะว่าถือว่าเป็นประโยคหรือว่าคำแนะนำที่ดีมากๆเลยทีเดียวนะคะ Anybody can give me the meaning? มีใครที่สามารถให้ความหมายกับสไลด์นี้กับอาจารย์ได้บ้างไหมเอ่ยนะลองดูไปทีละคำนะคะ concentrate เมื่อสักครู่นี้เป็นคำกริยาใช่ไหม แต่นะคะสำหรับในประโยคนี้เนาะ concentration ที่ขีดเส้นใต้ให้ตรงนี้นะคะ เป็นคำนามเนาะคำนาม หมายถึงความตั้งใจหรือว่าการจดจ่อนั่นเองนะคะ concentration. So study without concentration is like trying to fill a bucket with water when the bucket has a hole in its bottom. It doesn't work. นะเดี๋ยวจะรอเนาะเดี๋ยวจะรอ เพราะว่าคิดว่าใกล้หมดเวลาแล้ว เดี๋ยวให้สไลด์นี้เป็นสไลด์สุดท้ายแล้วกันนะคะ <laughs> ให้นักเรียนได้ศึกษาแล้วก็ลองดูซิว่ามันหมายความว่ายังไงนะคะ หมายความว่ายังไง ถ้าเราเรียนโดยปราศจากการจดจ่อหรือว่าการตั้งใจเนี่ย มันจะเกิดอะไรขึ้น รอเนาะ I'm waiting for your meanings. รอคำตอบนักเรียนหรือว่ารอความหมายจากนักเรียนอยู่นะคะ <laughs> ให้อ่านให้ฟังอีกรอบไหมเนาะอ่านไปทีละคำนะคะ Study without concentration is like trying to fill a bucket with water when the bucket has a hole in its bottom. It doesn't work. เป็นไงคะ ตื่นยัง <laughs> หมายความว่าไงเอ่ย มาช่วยกันแปลก็ได้เนาะทีละคำเอาไหมคะ Study without concentration การเรียน โดยที่ปราศจาก without ก็คือปราศจากใช่ไหม ปราศจากน้ำตาล <laughs> เดี๋ยว ใครเคยได้ยินบ้างเพลงนี้เนาะ without sugar ปราศจากน้ำตาลใช่ไหมคะwithout concentration ก็คือปราศจากการจดจ่อหรือว่าความตั้งอกตั้งใจ is like มันก็เหมือนกับว่าทำไมคะ trying to fill a bucket มันก็เหมือนกับการที่เราพยายามที่จะทำให้ตะกร้านั้นเต็มไปด้วยอะไรคะ with water เติมเต็มตะกร้าด้วยน้ำเติมเต็มตะกร้าด้วยน้ำลองนึกภาพตามเนาะเติมเต็มตะกร้าด้วยน้ำ when the bucket has a hole in its bottom ในขณะที่ตะกร้าอันนั้นนะคะมีรูอยู่ตรงก้น มีรูอยู่ตรงก้นใช่ไหม ก็เหมือนเติมน้ำไปในตะกร้านั้น มันก็ไม่ได้ช่วยอะไร เพราะว่ามีรูมันก็ไหลออกหมด เทออกหมดนะคะ It doesn't work มันไม่เป็นผลอะไรเลย เช่นเดียวกัน การเรียนก็เช่นกัน <laughs> ความรักก็เช่นกัน การเรียนก็เช่นกันนะคะ ถ้าเราเรียนไปอย่างนั้นแหละ เรียนไปเรื่อยๆ นั่งฟังไปเรื่อยๆนะคะ เหมือนให้แบบว่าเข้าหูซ้ายไปแล้วก็ทะลุออกไปนะคะ เรียนไปแบบไม่ได้คิดอะไรใช่ไหม ไม่ได้มีความตั้งอกตั้งใจ ไม่ได้มีความจดจ่อ มันก็ไม่ได้เกิดอะไรขึ้นใช่ไหม ไม่ได้มีการพัฒนาอะไรเลยนะคะ เช่นเดียวกันกับการเติมน้ำลงไปในตะกร้าที่มีรูอยู่ตรงก้นเนาะ เพราะฉะนั้นนะคะ study with concentration it will work เนาะ การเรียนด้วยความตั้งอกตั้งใจ นั่นแหละ ถึงจะมีผล ถึงจะเกิดผลดีกับเราว้าเนาะ โอเคไหม โอเคนะคะ วิชานี้นี่รู้สึกว่าจะแบบ <laughs> นอกจากจะสอนในเรื่องของการอ่านภาษาอังกฤษหรือว่าใช้คำภาษาอังกฤษแล้วเนาะ ยังได้วิธีการใช้ชีวิตด้วยนะคะ วิธีการทำงานต่างๆ โอ้ ถือว่าดีนะคะ เรียกได้ว่าดีๆ โอเคไหม โอเคเนาะ ยังอยู่ไหมคะ Hey <laughs> hello everybody are you there อยู่หรือเปล่า หรือว่าตอนนี้ฝันถึงณเดชน์แล้ว หรือฝันถึงคุณหนึ่งคืนนี้ <laughs> เปลี่ยนเนาะ เพราะฉะนั้นนะคะ ตั้งใจเรียนเป็นดีที่สุดนะคะ Yes you can เนาะ ต้องนึกเอาไว้ตลอดนะคะ Yes you can ถ้าเราทำได้นี่เลย เราจะมีลักษณะแบบนี้เลย เนาะ อารมณ์ความรู้สึกนะคะ เบิกบานล้านลาแบบนี้เลยนะคะ ฉันทำได้ เนาะ โอเคนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เนาะ ในเรื่องของ basic question นะคะ 5WH and H เนาะ ประโยคคำถามโดยการใช้ question words นะคะ ซึ่งมี 5 คำถามที่ขึ้นต้นด้วย WH แล้วก็ตัว H นั่นเองเนาะ คือ who what when where why and how นั่นเองนะคะ แล้วก็จะมีในเรื่องของการใช้ประโยคนะคะ ในการกล่าวทักทาย อำลา แนะนำตัวเอง คำถาม ขอบคุณ ต่างๆ นานานะคะ ที่นักเรียนสามารถนำมาประยุกต์ใช้ในการนำเสนอโครงงานวิชาชีพของนักเรียนได้เนาะ หรือสามารถนำไปใช้พูดคุยในร้าน 7-Eleven ได้นะคะ เดี๋ยวเราค้างไว้เนาะ พรุ่งนี้ให้นักเรียนทำมาด้วยนะคะ ใครนะคะที่มีหนังสือเรียนตอนนี้ Please open your book on page 10 หน้า 10 นะคะ มีช่องว่างเอาไว้เห็นไหมให้ไปแต่งประโยคเพิ่มเติมอีกสักอย่างละ1ประโยคนะคะ ว่าประโยคคำถามที่ขึ้นต้นด้วย who what when where why how นี้นะคะ เราสามารถถามได้อย่างไรบ้างนั่นเองเนาะ โอเคไหมคะ <laughs> So do you have any questions? มีคำถามไหมเอ่ยสำหรับวันนี้นะคะหนึ่งคาบเท่านั้นเบาๆ ชิวๆนะ <laughs> สัปดาห์หน้าเราก็จะเข้าสู่ในเรื่องของการทำรูปเล่มใช่ไหมที่มีภาษาอังกฤษเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะคะ preface and อะไรเนี่ย preface and topic name นะคะในเรื่องของคำนำแล้วก็ชื่อเรื่องเป็นภาษาอังกฤษเราจะคิดอย่างไรบ้างนะคะ สวัสดีค่ะ ได้รับข้อความไหมคะ จากศูนย์ลำปางนะคะ <laughs> สวัสดีค่ะ ได้รับข้อความแล้วค่ะ โอเค น่ารักมากนะคะ วันนี้ก็เนาะหมดเวลาใช่ไหม ไม่มีคำถาม no question เนาะบ้า พูดกันอย่างเอาความจริงมาพูดเล่นอีกแล้วนะคะพาณิชการปราจีนบุรีเนาะ <laughs> ทำไมอาจารย์สวยจังครับ น่ารักฝุดๆเขิน <laughs> Thank you so much ขอบคุณมาก ๆ เลยนะคะ โอเคเนาะหมดเวลานะคะ พรุ่งนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันตอนบ่ายโมงเนาะสองคาบนะคะ 1 o'clock to 3 o'clock บ่ายโมงถึงบ่าย3โมงนะคะ ก็จะจบบทที่ 1 บทที่1เนาะใบงานนะคะ เตรียมมาด้วยพรุ่งนี้เนาะเผื่อมีเวลาจะได้ทำไปพร้อมๆกันเลยนะคะ For today, thank you everybody ขอบคุณทุกๆคนนะคะ ขอบคุณครูปลายทางเนาะอาจารย์ประจำศูนย์การเรียนและอาจารย์ประจำวิทยาลัยเครือข่ายทุกแห่งด้วยนะคะอ๋อสัญญาณ delay เนาะกระตุกบ่อยนะคะ จากลำปางไม่เป็นไรนะคะ เจอกันใหม่วันพรุ่งนี้นะคะ For today, the time is over. I have to say goodbye ไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ Bye.